สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดออม สุชาร์รักหวาน ห้า ปีเผยแพลนวิวาห์ไฮโซแอมพิธานเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่แฮปปี้กับเรื่องงานและเรื่องความรักเลยล่ะครับสำหรับออม สุชาร์ที่ตอนนี้คบหาดูใจอยู่กับไฮโซหนุ่มแอมพิธานองค์โฆษิตที่คบหาดูใจกันมา ห้า ปีแล้วแถมยังเข้าใจกันและกันมากขึ้นก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าเลิกรากันอยู่พักใหญ่แต่ออมก็ได้ออกมาปฏิเสธพร้อมยืนยันว่ายังคงรักกันดีล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเล่าโมเมนต์ฉลองครบรอบว่าได้จูงมือกันไปประเทศอังกฤษพร้อมกับครอบครัวของฝ่ายชายโดยออม สุชาร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับทริปครั้งนี้ไว้ว่าไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษกับครอบครัวของพี่แอมแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนเลยเพราะอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ฝากเนื้อฝากตัวมีคุณแม่น้องสาวของพี่แอมแล้วก็หลานๆโดยเจ้าตัวได้เผยสถานะหัวใจที่มีให้กันทุกวันนี้มีความสุขดีไม่อยากกะเกณฑ์เรื่องแต่งงานเพราะรู้ว่าการแต่งงานยังเป็นเรื่องที่ใหญ่อยากให้ฝ่ายชายเป็นคนคิดเรื่องนี้มากกว่าเพราะเราเด็กกว่าเขามากๆตอนเด็กๆเคยอยากดูเป็นเจ้าหญิงในวันแต่งงานแต่ตอนนี้ทำงานเยอะๆก็เหนื่อยอยากนอนอยากพักผ่อนมากกว่าสำหรับงานแต่งงานอาจจะไม่ได้ไกลและไม่ได้ใกล้เข้าใจว่าการแต่งงานไม่ใช่ปลายทางสำหรับชีวิตสักทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก The League ขอบคุณครับ